านธนสารสมบัติเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจด้านต่างๆจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิดเอาปักถูกนะ ศรีพรหมยาศรีสุมาได้โปรดเมตตาประทานพรชัยศรีให้ลูกหลานที่มาสักการะได้นำนางรำมาลำถวายหนึ่งนางในวันนี้จงมั่งมีร่ำรวยตลอดไปมีโชคมีชัยตลอดปีให้โชคดีตลอดเดือนให้ครัวเรือนร่มเย็นตลอดวันให้ชีวิตสุขสันต์นิรันดร์กาลให้มีโชคมีลาภมีบุญญาวาสนามีบารมีมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงขอให้เงินไหลนองทองไหลมาให้โชคดีมีความสุขเจริญก้าวหน้าสำเร็จสำเร็จสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิด อ่ะนั่งเก้าอี้มึงนั่งลำ
เอ๋เบิ้งนั่งลำ อืมเสร็จแล้วก็นั่ง ลำด้วยลำด้วย
สองคนจะรำเอานางรำหนึ่ง
<laughs>
แต่เจ้ากันนะเลือก
เอาเจ้าบ่ล่ำก็ได้เจ้าอยากล่ำเจ้าก็ล่ำนั่นน่ะ
บ่ให้มันรำโลด
เอออ่ะยืนยืนอยู่ข้างๆแก
เออให้ให้นางรำอยู่ทั้งหน้า
หันหน้าก่อนพนมมือทำตาม ทำตามพี่เขา
ให้นางรำอยู่กลางลูกเออ
เออ เออโอ้
เอาก็ไปถ่ายทั้งหลัง
จะเปลี่ยน จะทำตาม
วัดคำชะโนดปู่ศรีสุโธ มาน้องสาวมาจาก ประเทศอังกฤษ
โอ้สุดยอดสุดยอด นั่งล่ำสามคนสุดยอด ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ลองเบิงลองเบิง เออ โอ้ สุดยอด สุดยอด <laughs> เออ นั่น เออ <laughs>